ส่วนที่สองเป็นส่วนที่เราเนี่ยกำลังคุยกันนะจะเป็นรูปเสือนะครับซึ่งรูปเสือเนี่ยก็จะใช้คาถาอาการสามสิบสองนะเกสาโลมานักขาทันตาตะโจมังสังเนี่ยนะไปจนถึงมัทเกมัทลุงคันตินะอ่าแต่เสือหลวงพ่อเนี่ยผมขอเขียนลักษณะแรกก่อนเนาะ จะเป็นอย่างนี้เลยครับเสือแบบป้อมๆน่ารักน่ารักนะเสือนั่งแท่นท่านเนี่ยแบบแรกเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะ อ่าเสร็จปั๊บนะก็มีอันนี้จะมีเล็บนะครับลักษณะเสือท่านจะต้องมีห้าเล็บนะครับแล้วก็ ขึ้นมาอย่างนี้นะตรงนี้ก็จะคอดหน่อยนะพุงก็จะคอดนิดนึงนะแล้วก็เข่าเนี่ยก็จะงออย่างนี้นะครับ นี่คือ original เสือนั่งแท่นนะ อ่า เสร็จปั๊บตรงนี้ก็จะเป็นหางนะครับ ขนาดไปกับลำตัวนี่ อ่าก็มีตานะครับมีขนจมูกตึ๊กนะแล้วก็มีตา ซึ่งตัวนี้นะครับต้องบอกไว้เลยว่าหลวงพ่อมีเนี่ยท่านก็มีเครื่องรางจากเสือเหมือนกันนะครับหลายคนจะจำได้แต่ว่าท่านมีเครื่องรางเป็นเสืองาแกะนะเขี้ยวแกะอะไรแบบนี้นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยท่านมีเสือที่ทำอัดจากผงแล้วก็ว่านด้วยนะแต่เพียงแต่ว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าท่านแจกใครไปบ้างและลักษณะจริงๆมันเป็นอย่างไรเนาะอ่ะนี่คือส่วนที่สองนะครับ ก็เห็นไหมเสือจะนั่งอยู่บนแท่นต่อมานะครับ ข้างบนเนี่ยจะต้องเป็นองค์พระเสมอนะเป็นองค์พระเสมอนะเป็นองค์พระ อ่าองค์พระนี่อาจจะมีจันทร์นะ จันทร์กับศูนย์แล้วก็อุณาโลมขึ้นไปนี่คือนี่คือสามนะเขาเรียกสามส่วนนะครับ